สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับสวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมีข่าวสามประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งเกิดเหตุระเบิดในพื้นที่ท่าขี้เหล็กนะครับ ซึ่งอยู่รัฐฉานภาคตะวันออกอยู่ ใกล้กับชายแดนประเทศไทยครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานเหนือยังดุเดือดนะครับ กองกำลัง รัฐฉานใต้และกองกำลังของรัฐฉานเหนือ เอส เอส พี พี และกลุ่มปลอง ที เอ็น แอล เอ ครับ ข่าวประเด็นที่สามนะครับ วันนี้นะครับนางสาวงามพม่าได้ลี้ภัยที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับพี่น้อง เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานท่าขี้เหล็กนะครับ เมืองหลง ภาคตะวันออกของรัฐฉานนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับประเทศไทยนั่นเองครับ เกิดเหตุเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หรือว่าสามทุ่มนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อวานนี้นะครับ ได้เกิดระเบิดขึ้น สี่ ครั้งนะครับ ในพื้นที่ท่าขี้เหล็ก ที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศไทยนั่นก็คือ จังหวัด เชียงรายหรือว่าแม่สายนั่นเองครับ สื่อข่าวในพื้นที่ได้ ออกไว้นะครับ ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ โรงเรียนหรือว่าที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน พื้นที่ท่าขี้เหล็กครับพี่น้อง ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น หนึ่งครั้งนะครับ และ ในเวลา ต่อมานะครับ เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยหรือว่า แห่งนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่กองทัพกบฏมีนองหลายได้ยึดอำนาจมานะครับ ทางฝ่ายตำรวจพม่านะครับ ก็เลยใช้ กฎอัยการศึกนะครับ ไม่ให้พี่น้องประชาชน โดยใช้กฎหมาย มาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ห้ามพี่น้องประชาชน ออก จากบ้านนะครับ ตั้งแต่เวลา ประมาณสองทุ่มนะครับถึงเวลาสี่นาฬิกานะครับ ก็ถือว่า ทาง กบฏมินอ่องหล่ายนะครับก็ยังใช้กฎอัยการศึกอยู่นะครับวันนี้ในพื้นที่ รัฐต่างๆนะครับ จากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างไรครับพี่น้องแต่ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น สี่ครั้งด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและ ยี่สิบสองนาฬิกา นะครับและเวลา ต่อมาอีกนะครับก็เวลาประมาณ ใกล้ๆกันเองนะครับได้เกิดระเบิดอีกสองครั้งนะครับ ก็รวมกันทั้งหมดก็สรุปแล้วก็ได้เกิดเหตุ ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น ในเมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉานภาคตะวันออกนะครับก็ประมาณสี่ครั้งด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่มี รายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับพี่น้อง ชาวท่าขี้เหล็กของเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ นะครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองกำลังรัฐชานเนอ เอส พี พี และกลุ่มประลอง ที เอ็น แอล เอ ได้เข้าโจมตีกองกำลังรัฐชานใต้ อาร์ ซี เอส ของเจ้ายอดศึกนะครับ ปฏิบัติการของกลุ่มรัฐชานเนอได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาครับ ทาง ว่าน จริงนะครับและ อยู่ในเมืองน้ำลั่นนะครับพี่น้อง การสู้รบกันได้เกิดขึ้นประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกานะครับก็สู้รบกันประมาณ สองชั่วโมงนะครับ จากการสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังไม่ ทราบข่าวหรือว่าไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทางทหารทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งรัฐฉานใต้และ ฝั่งรัฐชานเนอและฝั่งประลอง ที เอ็น แอล เอ แต่อย่างไรนะครับ ก็เรารู้ข่าว ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแน่นอนนะครับสู้รบกันตั้งสองชั่วโมงนะครับเวลา ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกานะครับก็ต้องมีบาดเจ็บล้มตายกันไปบ้างนะครับแต่วันนี้ ก็ยังไม่มีรายงานข่าวที่ออกมาชัดเจนแต่อย่างใดนะครับก็ รอข่าวที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กองกำลังรัฐฉานเหนือ เอส พี พี ของลุงปางพ้าและกองกำลังของปลองนะครับ ที เอ็น แอล เอ สองกลุ่มนี้ ก็เหมือนกับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับของหม่องชิตู่นะครับ อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแต่ในอยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับที่สองกลุ่มนี้ยอมรับใช้ทางกบฏมินออนไลน์นะครับเนื่องจากได้รับ การสนับสนุนจาก กองทัพกบฏมินออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินหรือว่า ยุทโธอุปกรณ์ที่ทันสมัยต่างๆนะครับที่ทาง กองทัพกบฏมินออนไลน์ได้จัดมาให้นะครับสองกลุ่มนี้นะครับมียุทโธอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับและมี เงินใช้นะครับก็ เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่า เป็นกลุ่มที่เห็นแก่โตนะครับเห็นแก่ผลประโยชน์ ของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะครับตัวเองก็อยู่เย็นเป็นสุขมีเงิน มีทองใช้นะครับแต่พี่น้องประชาชน คนพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือวันนี้เดือดร้อนมากนะครับ เนื่องจากการสู้รบ ไม่ยอมหยุดสักทีนะครับหรือว่าไม่ ยังไม่หยุดนะครับก็ยังสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนได้มีการสู้รบ ก็เยอะนะครับวันนี้ก็ประมาณ สามพัน คนนะครับเฉพาะในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ ก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าท่าทีของ กองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพปลองนะครับ ที เอ็น แอล เอ จะยังรับใช้ กบฏมินออนไลน์ต่อไปนะครับหรือว่า จะกลับตัวกลับใจนะครับผ่านมาอยู่ข้างพี่น้องประชาชนและมาช่วยกันกอบกู้บ้านเมืองของเรานะครับ ก็ รอรู้ท่าทีต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากนะครับที่ กองกำลังรัฐฉานเหนือและกองกำลังปลองนะครับผมคิดว่ายังจะรับใช้ทาง กองทัพกบฏมินออนไลน์ต่อไปนะครับจนกว่า ทาง กบฏมินออนไลน์จะกำจัดนะครับหรือว่า จับกุมไป ติดคุกนะครับเมื่อนั้นนะครับ ก็ ผมคิดว่าโดน ยึดนะครับ ยึดพื้นที่และยึด กองกำลังให้วางอาวุธทั้งหมดนะครับแล้วก็จับผู้นำไปขังคุกนะครับจบข่าวแน่นอนครับถ้าถึงเวลานั้นนะครับวันนี้ก็ ยังไม่มาถึงนะครับ ที่ผ่านมานั้นนะครับกองทัพรัฐฉานเหนือ ก็ไม่กล้าทำอะไรกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับก็มีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะครับทาง เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพกบฏมินออนไลน์ได้บินเข้ามาใน ฐานที่มั่นของกองทัพรัฐฉานเหนือนั่นก็คือที่เมืองสู้ว่านไห่นะครับ ทาง ลูกน้องของลุงปางพ้าหรือว่ากลุ่มรัฐฉานเหนือนะครับก็ได้ ยิงนะครับเฮลิคอปเตอร์ของ ผู้นำเหล่าทัพของกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาไปหนึ่งคนนะครับ ต่อมานะครับทางกองทัพรัฐชานเหนือได้ ไปขอโทษนะครับทางผู้นำกองทัพพม่า ที่รัฐฉานภาคเหนือก็เมืองลาเซียวนะครับและ เอาคนที่ยิงเฮลิคอปเตอร์ของกบฏมินอ่องหล่ายไป มอบตัวให้นะครับ วันนี้ก็ยังไปติดคุกอยู่ที่เมืองลาเซียวนะครับ แบบนี้นะครับผม ไม่เป็นดีกว่านะครับกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ เรามาดูอย่างกองทัพกสิณหรือว่า เค ไอ เอ นะครับยิง เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าตกนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นทาง ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายไล่ตายไปสามนายนะครับ นายทหารท่านนี้ไล่เลื่อนยศและไล่รับรางวัล อย่างงามนะครับแบบนี้ผมคิดว่า โอเคกว่านะครับพี่น้องไม่ใช่แบบ กองทัพรัฐฉานเหนือนะครับยิงเฮลิคอปเตอร์ของกบฏมินอ่องหล่ายแต่ เอานายทหารคนที่ยิง เฮลิคอปเตอร์นี่ครับเอาไป มอบตัวให้ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับแล้วก็เอาไปติดคุกนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองลาดเซลนะครับยังไม่ ปล่อยตัวกลับมาแล้วไม่รู้จะติดคุกกี่ปีนะครับผมคิดว่าต่อไปคงไม่มีใครกล้ายิงแล้วนะครับถ้าเฮลิคอปเตอร์ ของกบฏมินอ่องหล่ายมันจะมาทิ้งระเบิดหรือจะมาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนต่อไปก็ไม่กล้ายิงแล้วนะครับผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับ ผู้นำกองทัพรัฐชานใน เอฟ พี พี หรือว่าลุงปางพ้านะครับพี่น้องก็ถือว่าอ่อนแอมากนะครับ ครับยังไงก็ดีครับพี่น้องครับเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับตามวิธีของไผของมันนะครับวันนี้ก็ในเมื่อยังไม่สามารถร่วมกันได้นะครับกองทัพรัฐฉานใต้ก็ต้องสู้ต่อไป กองทัพรัฐฉานเหนือของกบฏมินอ่องหล่ายก็ รับใช้มินอ่องหล่ายและกองทัพสหรัฐว้าหรือว่า กองทัพว้าแรงต่อไปนะครับก็รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับพี่น้องถ้ามี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมาอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังนะครับสำหรับการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของเรานะครับ พี่น้องครับเรามาปิดท้ายด้วยข่าวประเด็นที่สามนะครับวันนี้นะครับนางสาวงามพม่า ที่ไปประกวด นางงามที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจนเธอได้รับรางวัล ชุดรางวัลชุดประจำชาตินะครับรางวัล ก็เลยรางวัลสำหรับชุดประจำชาติของประเทศพม่านะครับ ในระหว่างที่ประกวดนางสาวงามนะครับนางสาวงามพม่าคนนี้ได้ ชูป้ายขึ้นมานะครับเรียกร้องให้ต่างประเทศหรือว่านานาชาตินะครับ ให้ช่วยเหลือพลเมืองในประเทศพม่าของเธอนะครับ เนื่องจากวันนี้ถูกทางกบฏมีนองลายคุกคามและ จับกุมนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือว่าศิลปินหรือว่าพี่น้องประชาชน บุคลากรของ ทางราชการนะครับก็ถูกจับกุมไปเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากให้ ต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ต่อมานะครับทาง กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เลยออกหมายจับนางสาวงาม ท่านนี้ทันทีนะครับ ก็ถือว่าถ้า นางสาวงามพม่าคนนี้นะครับ ถ้ากลับมาอย่างประเทศพม่าก็ถูกจับกุมแน่นอนครับพี่น้องติดคุกยาวเลยนะครับ แต่ก็โชคดีนะครับ วันนี้นางสาวงามคนนี้นะครับ ก็ได้ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เซ็นสัญญากับ เอเจนซี่หรือว่าโมเดลลิ่งในเมืองนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวที่ออกมาวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็นางงามสาวพม่าคนนี้นะครับ ก็ได้ ทำสัญญานะครับ ก็ จะเป็นนางแบบให้กับ เอเจนซี่นะครับโมเดลลิ่งชื่อดังนะครับ ในประเทศ สหรัฐอเมริกาเมืองนิวยอร์กนะครับ เธอก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน เมืองนิวยอร์กหรือว่าสหรัฐอเมริกาต่อไปนะครับ จนกว่าสถานการณ์ ในประเทศพม่าจะกลับมาสงบดังเดิมนะครับ ก็ผมคิดว่าอีกนานนะครับ พี่น้องไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ หลังจาก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ ผู้สื่อข่าวหรือว่านักข่าวของประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือทางฮ่องกงนะครับ ก็ ทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ได้ให้ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่านะครับ ก็จะ จัดการเลือกตั้งขึ้นในประเทศพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเอาแบบให้มี รัฐบาลแห่งชาติแต่ว่าหลายพรรคการเมือง มาร่วมกันนะครับ จะเอาแบบนั้นนะครับ แบบรัฐบาลผสมนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกวันที่จะจัดการเลือกตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ไม่ได้บอกนะครับ บอกแค่ว่า จะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า หกสิบห้า หรือว่าอีกกี่ปีนะครับ มัน ทางกบฏมินอ่องหล่ายก็ไม่ได้บอกรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ พี่น้องก็ต้อง รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมตลอดมานะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ